สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับเอาละครับสามคู่ที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่คู่แรกครับในเวลาสี่ทุ่มตรงครับให้เชียร์ทีมอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium นะครับสำหรับความน่าสนใจของเกมนี้นะครับอาร์เซนอลนะครับเกมล่าสุดนี้ก็สามารถกลับมาชนะแอสตันวิลล่าได้นะครับชนะไปสี่ประตูต่อสองนะครับน่าจะเรียกความมั่นใจให้กับอาร์เซนอลพอสมควรครับเพราะว่าในเวลานี้นะครับพวกเขาก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับยึดจ่าฝูงคืนจากแมนซิตี้ได้สำเร็จนะครับเกมนี้นะครับหากต้องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับพวกเขาจำเป็นต้องเก็บสามแต้มให้ได้สถานเดียวนะครับในการไล่กดดันพวกทีมอย่างแมนซิตี้หรือว่าทีมอย่างแมนยูไนเต็ดนะครับวันนี้นะครับตัวผู้เล่นตัวหลักๆที่จะลงเล่นครับก็สามารถลงเล่นกันได้ครบเลยครับมาตินโอเดกาดนะครับบูกาโยซาก้านะครับกาเบรียลมาติเนลลี่เอ็ดดี้เอ็นเคทีนะครับสามารถลงเล่นกันได้ครบครับวันนี้พวกเขาจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ผลงานโดยรวมช่วงหลังก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับห้าเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับโดยเกมเดียวที่เลสเตอร์แพ้นะครับนั่นก็คือเกมนัดล่าสุดเลยครับที่แพ้แมนยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับโดยรวมฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างดีนะครับแต่อย่างไรกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดไปดูสถิติย้อนหลังนะครับทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ผลงานโดยรวมช่วงหลังในการเล่นที่ King Power Stadium ก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าสี่นัดหลังสุดในการเล่นในบ้านตัวเองชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามด้วยกันนะครับคู่นี้ Head to Head เจนมาสี่เกมหลังสุดทุกรายการก็เป็นอาร์เซนอลนะครับที่ชนะได้ทั้งสี่เกมรวดดังนั้นดูจากมาตรฐานแล้วนะครับอาร์เซนอลชุดนี้ก็ถือว่าดูดีกว่าเลสเตอร์พอสมควรนะครับผมก็เชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลน่าจะบุกไปชนะทีมอย่างเลสเตอร์ได้ไม่ยากนะครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับเกมบุนเดสลีกาของเยอรมันให้เชียร์ทีมอย่างดอร์ทมุนด์ไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างฮอฟเฟนไฮม์ทีมอันดับที่สิบห้าของตารางครับสำหรับทีมเสือเหลืองอย่างดอร์ทมุนด์นะครับผลงานโดยรวมตอนนี้ถือว่าดีจัดๆเลยครับแปดเกมหลังสุดหลังจากจบจากศึกบอลโลกมาพวกเขาชนะคู่แข่งรวดทั้งแปดนัดนะครับในเวลานี้เป็นทีมที่มีผลงานดีที่สุดในห้าลีกดังของยุโรปอยู่ครับปีนี้นะครับพวกเขาสามารถลุ้นแชมป์กับไบเยิร์นมิวนิกได้เต็มตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้ต้องเก็บสามแต้มให้ได้ด้วยนะครับตัวผู้เล่นหลักๆในวันนี้นะครับสามารถลงเล่นกันได้ครบครับเซบาสเตียนฮันแลนะครับยูเลียนบันนะครับจูดเบลลิงแฮมมาโกรอยก็จะเป็นผู้เล่นแกนหลักวันนี้จะบุกไปเยือนทีมอย่างฮอฟเฟนไฮม์ซึ่งถือผลงานโดยรวมช่วงหลังอย่างห่วยแตกบรมโคตรเลยครับเก้าเกมหลังสุดลงเล่นเกมบุนเดสลีกาแพ้คู่แข่งไปถึงแปดนัดด้วยกันนะครับ Head to Head คู่นี้เจนมาสามเกมหลังสุดก็เป็นดอร์ทมุนด์แหละครับที่ชนะได้ทั้งสามเกมรวดดังนั้นก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับดอร์ทมุนด์มีดีพอแล้วครับที่จะบุกไปชนะฮอฟเฟนไฮม์ได้แล้วก็จะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับบอลเซเรียอิตาลีครับให้เชียร์ทีมจ่าฝูงอย่างนาโปลีไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างเอมโปลีทีมอันดับที่สิบสองของตารางสำหรับทีมอย่างนาโปลีนะครับใส่ชื่อแชมป์ให้กับพวกเขาไปได้เลยนะครับเพราะตอนนี้แต้มนี่นำหน้าแบบหายห่วงนะครับตอนนี้นะครับผลงานนี่กำลังดีมากๆดีแม้กระทั่งเกมยุโรปเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สามารถบุกไปชนะทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตได้นะครับฟอร์มการเล่นกำลังดีสุดๆโหดสุดๆไปเลยนะครับ สิบเก้า เกมหลังสุดครับในการลงเล่นเกมกัลโช่เซเรียอิตาลีนะครับชนะคู่แข่งไป สิบแปด นัดนะครับผู้เล่นอย่างควิซ่าควารัสเคเลียนะครับก็กำลังฟอร์มดีแอสซิสต์เป็นว่าเล่นนะครับส่วนวิกเตอร์โอซิมเฮนครับโอ้โหนี่ยิงคู่แข่งมาแล้ว หก นัดติดต่อกันทุกรายการครับฟอร์มดีมากๆวันนี้นะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างเอมโปลีซึ่งเกิดผลงานช่วงหลังนี้ดู drop ลงมานะครับเพราะสี่เกมหลังสุดไม่ชนะใครนะครับเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับดังนั้นดูจากฟอร์มโดยรวมแล้วครับนาโปลีดูดีกว่าเยอะก็เชื่อว่าเกมนี้นาโปลีจะบุกไปชนะได้และจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับสี่ทุ่มเชียร์อาร์เซนอลสามทุ่มครึ่งเชียร์ดอร์ทมุนด์และก็ในเวลาเที่ยงคืนตรงครับเชียร์ทีมอย่างนาโปลีไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ